พร้อมครับผม ค่อยๆลงนะ
ทุกคนครับ ทุกคนจะได้รับกระดาษไปนะครับ แล้วขอให้ตั้งกระดาษเป็นแนวตั้งหาตัวเองครับ ถูกต้องครับ ขอให้ตั้งกระดาษเป็นแนวตั้งหาตัวเองอย่างนี้นะครับ โอเค ในระหว่างนี้ครับทีมงานระดับโลกครับ แจกก้อนหินได้เลยครับผม ทุกคนจะได้รับก้อนหินไปคนละหนึ่งก้อน คือเราจะเขียนก้อนหินขึ้นมาอีกก้อนหนึ่ง โดยที่เราจะคลี่ก้อนหินก้อนที่อยู่ในมือเราออก ตรงมุมไหนของหินที่มันเป็นปูปูปากปาก ตรงนั้นเราก็พยายาม ทำให้ลายเส้นของเราเนี่ยมันออกมาปูปูปากปาก
ต้นนะครับธราธรเมืองขาวนะครับ คือเรามาจัดงานที่มิวเซียมสยามวันนี้นะครับ ผมได้รับมอบหมายให้ถ่ายเก็บบรรยากาศรอบนอกนะครับ เราไม่ได้อยู่แต่ในมหาลัยนะครับ เรามาข้างนอก เราได้เปิดหูเปิดตานะ ได้เห็นนะครับ ว่าที่ที่อื่นเขาจัดยังไงนะครับ กิจกรรมข้างนอกก็สนุกสนานดีครับ
ถ้าสังเกตดูช่วง session ก่อนหน้านี้ที่อาจารย์พัฒน์เป็นคนนำร่วมๆชั่วโมง เราจะใช้การใช้สายตานะครับ แล้วก็การทำงานกับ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 มือกับแขนของเรา แต่ว่าเราอยากชวนสังเกตว่าภายใน
เสียงทางขวา ถ้าเสียงมาทางขวาเราก็ต่อไปเราก็ตบมือ แค่ได้ยินว่าแป๊ะทางขวาเราก็ตบมือ
ซึ่งเรื่องราวของพวกเรามันจะแยกกันตีความคนละอย่างกันหมดเลย อย่างของหนูอ่ะ หนูอาจจะเป็นเพราะหนูเสพนิยายไซไฟ dark fantasy ค่อนข้างเยอะมาก
อืม เยอะ
ก็เลยแบบว่าตีความเหมือนตอนแรกหนูคิดว่าเขาเป็น detective เป็นนักสืบ
อ่าเราเป็นนักสืบเลย แล้วในกระบวนการตอนที่ทำกันนี้ แต่ละคนมีความหมายทิศทางใกล้เคียงกันนะฮะตอนทำ
ไปไปในทางเดียวกัน
ไปในทางเดียวกัน
คิดว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องฆาตกรรมอำพรางหรืออะไรก็ได้ที่แบบไม่ได้มี
ถิตาเดินปิงวังนะคะเอ่อเป็นนักศึกษา digital art ปี สาม ค่ะเอ่อ three D animation ค่ะ <laughs> วันนี้มาเป็น Note Taker นะคะ ก็คือมีหน้าที่คอยจดบรรยากาศ คอยจดเอ่อการเคลื่อนไหวกิจกรรมของพิธีกร และก็ความคิดเห็นของเอ่อผู้เข้าร่วมค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ สอง แล้วค่ะ ปีก่อนมาแต่ว่าทำหน้าที่ในส่วนของ Time Taker แต่ปีนี้เป็น Note Taker ค่ะ กิจกรรมมีความแตกต่างนะคะ ก็คือเออบางกิจกรรมเนี่ยมีการลงลึกเพิ่มมากขึ้นจากปีก่อนๆก็คือรู้สึกว่าแบบเออได้อะไรเพิ่มมากขึ้น อย่างปีก่อนอาจจะมีเออเขาเรียกว่าอุปสรรคทางด้านของเวลาแล้วก็สถานที่อะค่ะ ปีนี้แบบว่าเป็นปีที่มันเหมือนพัฒนามาจากปีก่อนมากรู้สึกว่าแบบเออดีขึ้นมากเลยค่ะ รู้สึกว่าเราเออสามารถแบบ manage อะไรบางอย่างได้มากขึ้นการมีการทำงานเป็นทีม แล้วก็เราใช้ความคิดการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ เป็นแบบการฝึกที่ดีมากๆเลยค่ะในการทำงาน
อ่ะอยากอยู่ตรงไหนเรียก little girl ไปเลยนะคะว่าขอ little หน่อยจะติดตรงนี้จะติดตรงนี้ คนดู อ่ากระดาษแผ่นนี้ในภาพรวมอีกทีหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นคนที่อยู่ฝั่งเนี้ยลองสำรวจดูว่า วิญญาณของเราอ่ะมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ใกล้ใคร แล้วถ้าสมมุติว่าเขาจะขยับเขยื้อนเนี่ยเขาจะขยับแบบไหน อ่ะลองคิดอยู่ไว้ในใจดู
ครับ เขาเนี่ยคือหมายถึงวิญญาณของเราอ่าคือวิญญาณของเรามันจะเคลื่อนไหวยังไงอ่ะเราต้องเริ่มใช้จินตนาการแล้ว
เขาคือวิญญาณ
ต้องหยิบอุปกรณ์สองอย่างในมือนะครับคืออุปกรณ์ที่ใช้วาดและอุปกรณ์ที่ใช้ลบโอเคครับ สิ่งแรกที่อาจารย์จะทำนะครับคืออาจารย์เริ่มลบครับ เสร็จแล้วอาจารย์ก็ ปรับเติมบางอย่างออกไป ภายในระยะเวลาหนึ่งลมหายใจ อ่านะฮะมันจะทำงานพร้อมกันอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันจะประสานกัน
เข้าได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อป่านแก้วนะคะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองแขนง illust ทางคณะมีประกาศค่ะ ก็เลยส่งชื่อเข้าร่วมมาก็ติดก็เลยได้เข้าร่วมค่ะ รู้สึกดีมากค่ะ เพราะว่ามันได้เจอกับคนใหม่ๆ แล้วก็คนต่างอายุกันค่ะ มันทำให้เราได้แลกเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ทำให้เราสำรวจตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะ มันมีหลายอย่างที่เราสามารถเอาไป adapt ใช้กับ การเรียนได้ แล้วก็เราได้ประสบการณ์นอกเหนือจากในห้องเรียนเยอะด้วยค่ะ